ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางวนิดาชนะเคราะห์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีวิชาเอกชีววิทยา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตมหาสารคาม ปริญญาโท วิชาเอกหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ด้านครอบครัว นางวนิดาชนะเคราะห์ สกุลเดิม ภวะภูตานนท์ สมรสกับนายวินิตชนะเคราะห์
เป็นครูรุ่นเก่า
มีบุตรด้วยกัน2 คน ลำดับที่1 นางสาวตติยาชนะเคราะห์ ปัจจุบันรับราชการครู ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนนวมินทราชูทิศอีสาน มุกดาหาร ลำดับที่2 นายวิทวัฒน์ชนะเคราะห์ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนนาบงวิทยา อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ3 เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2532 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมจังหวัดกาฬสินธุ์ ปีพุทธศักราช 2540 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 7 ที่บ้านห้วยสำราญ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2543 ช่วยราชการโรงเรียนบ้านดอนกลาง ราชสงเคราะห์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ติดตามสามี ปีพุทธศักราช 2545 ช่วยราชการโรงเรียนบ้านกอก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2545 ย้ายตัดโอนตำแหน่งไปที่โรงเรียนบ้านยางลุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2550 ย้ายสับเปลี่ยนมาที่โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 34 ปี 8 เดือน 18 วัน ด้านการทำงาน คุณครูวนิดา หรือที่ครูท่านอื่นเรียกแม่ดา ท่านเป็นคนที่ตรงเวลา มาทำงานแต่เช้า มีระเบียบวินัย มีน้ำใจกับนักเรียน ท่านอบรมสั่งสอนนักเรียนมาหลายรุ่น จนได้รับรางวัล ระดับเขตพื้นที่ และระดับประเทศ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้อุทิศตนเพื่อส่วนรวม ลูกศิษย์ได้เป็นข้าราชการ และทำงานที่มั่นคงหลายคน ท่านเป็นผู้นำทางวิชาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันกิจกรรมทักษะทางวิชาการ จนนักเรียนได้รับรางวัลมากมาย เป็นต้นแบบและเป็นแบบอย่างในการทำงานของครู จนได้รับรางวัล ครูดีในดวงใจ
ผู้เกษียณอายุราชการ นางวนิดาชนะเคราะห์ ขอบคุณที่รับชมค่ะ